กันน่ะ มาจ้าออกกำลังกายกับยายแดงแม่เด้อจ้าเด้อ ออกกำลังกายนะจ๊ะเนาะ ตอนเย็นแรงๆเย็นๆอากาศเย็นๆจ้ะ ก็เป็นเย็นๆเนาะค่ะเนาะ มีแนวโน้มอีตกบ่มื้อเนี่ยฝนนะ จ้าอากาศเย็นๆก็ ยายแดงก็ฝากรักษาสุขภาพให้เด้อจ้าอย่าเข้ามากันเด้อจ้าตัวหั่นน่ะ ก็รักษาสุขภาพเจ้าของเด้อจ้า อากาศเย็นนี่ก็ถ้าเป็นไข้เป็นหวัดก็ ไปหาหมอไวๆเด้อจ้าเด้อมันค่อย ทันการเพราะ เดี๋ยวนี้มัน มีเป็นหวัดเป็นไอก็ สุขภาพก็บ่ค่อยดีกับ อย่าซื้อยากินนะจ้ะ ถ้าซื้อยากินนี่จ้ามัน อยากให้ไป ตรวจร่างกายนะจ๊ะ ออกกำลัง ออกกำลังกายพร้อมด้วยจ้ะหลักๆคือออกกำลังกายนะจ๊ะเนาะ ออกกำลังกายซ้ำที่เราทำได้จ้ะ บ่ต้องไปเต้นแอโรบิกเด้อถ้าผู้ใดอายุห้าสิบขึ้นไปแล้วเต้นแอโรบิกมันก็ยากอยู่ จ้ะนะ แค่เดินออกกำลังกายก็ยังดีเนาะกันเนาะ จ้ะยายแดงก็ดีส่วนมากยายแดงก็จะเดินออกกำลังกาย ก็ บางครั้งก็เล่นฮุลาฮูปฮุลาฮูปก็ นานๆจะ เล่นเนาะค่ะ ส่วนมากที่เดินเนาะค่ะเนาะเดินออก กลางทุ่งนาเนี่ย ค่ะตอนนี้ก็เดินออกกำลังกายแล้วก็ เก็บแล้วสิเก็บผักกระถินไปกินกับพริกก่อนจ้ะ งามๆเลยจ้ะนะ บ่วิดก็ยังบ่วิดปานใดเนาะค่ะเนาะ ถึงซาลงก็บ่ บ่วิดเนาะค่ะเนาะ ไปทางนอกก็ เอ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ล้างมือด้วยสบู่ทาด้วยแอลกอฮอล์นี่ด้วยจ้า ไป ตลาดตะลีคนหลายๆก็ อัน ใส่เม็ดใส่อย่างนี้ใส่หน้ากากนี้จ้ะ เป็นเป็นห่วงกันเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้ใครเป็นหนึ่ง หลักๆก็คือดูแลสุขภาพเจ้าของอะจ้ะ ยายแดงกันเดินออกกำลังกายอยู่นี่นะจ๊ะ แกงแขนแด้ นี่แด้ก็พออยู่ได้ เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ไป ปั้น น้ำผักกินเนาะค่ะเนาะ เพื่อสุขภาพนะคะ แต่สุขภาพทำได้ทุกอย่างคือว่าอะไรค่ะ แต่ก่อนนี่ยายแดงกับบ่แล้วบ่ สุขภาพดีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดทางดา ไปได้ตลอดดุมดุมดุมแล้วยายแดงแต่ก่อน คือเป็นคนเก่งคนนึงนะคะ พอได้เป็นมานี่ พอได้เป็นมานี่อยู่ ก็ต้องมีอะไรก็ต้องกิน ผักก็คือกันเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่กินผักอะ ผักบ่กิน พอเป็นมาเฮ็ดได้กินผัก ขับถ่ายก็บ่สะดวกเนาะจ้ะ ผู้ใดบ่กินผักขับ ผักนี่ขับถ่ายบ่สะดวกเด้อจ้ะ ยายแดงก็กินผักข้างหัวนี่ค่ะผักกระถินริมรั้วนี่ค่ะ งามๆค่ะ ถ้ายายแดงก็กด ฝากกดไลค์กดแชร์ยายแดงด้วยจ้า ได้มี กำลังไอเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะ ถ้าบ่ ถ้าบ่ บ่ บ่ดีเนี่ยก็ ขาดตกบกพร่องได้ก็ขอโทษขออภัยนะจ้าสวัสดีจ้า